ครับ
สวัสดีครับ
สอนแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมซิลเวอร์-จิระณัฏฐ์ วิมานไพจิตร TKS ศูนย์เก้า นะครับผม
ครับ
สำหรับเวที The Knot ก็ก็ไม่ได้เป็นเวทีแรกนะฮะจริงๆก็ประกวดมาเจนถึง
อืม
ห้า เวทีแล้วด้วยกัน น่าจะน่าจะปืระมาณ
อ ม
ห้า เวทีแล้วก็เลย
อืมมีประสบการณ์ดีมาแล้ว
ใช่ฮะก็คือกับไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ถามว่าอ่าคุณภาพก็ยังพัฒนาได้อีกเรื่อย
อ่าฮะ อืม อืมอืมแล้วเป็นไงบ้างมา The Knot กับเวทีที่ผ่านมาเราต้องฝึกฝนอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก
ๆ ถ้าจากที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่ฝึกฝนมากขึ้นแน่ๆเลยก็คือเรื่องของความ
อืม
มีความสุขการมีรอยยิ้มการมี
อืม
enjoy การสนุกกับงาน
ครับ
เอ่อมันสิ่งสำคัญคือการมันเหมือนกับเวทีประกวดเราคือ entertainer เราคือคุณที่ให้ความสุขมอบความสนุกอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วสิ่งสำคัญคือเราจะต้องสนุกกับมันก่อนหน้านี้ก็เก๊กเยอะไป
เออ เออ อ๋อ <laughs> เวทีประกวดส่วนใหญ่ก็จะประกวดเดินประกวดหุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่า The Knot จะมีเรื่องการแสดงเรื่องการแสดงนี่ถนัด
ใช่ครับ
ว่ามีประสบการณ์ยังไงบ้างกัน
อืม จริงๆอ่ะไม่เคยมีประสบการณ์การแสดงมาเลยแต่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราพยายามแบบใส่
อืม
energy หรือใส่ตั้งสมาธิได้เป็นคนที่สมาธิค่อนข้างดีถ้าเราโฟกัสอะไรสักอย่างเราสามารถที่จะไม่หลุดกับสิ่งรอบข้าง
อืม อืม อืมฮึ
ถ้าบอกให้ไม่หัวเราะก็คือไม่หัวเราะได้
ได้ใช่ไหมให้ร้องไห้ก็ก็ก็ร้องไห้ได้
ใช่ หัวเราะเออร้องไห้เนี่ยอาจจะต้องแบบบิ้วหน่อยแต่ร้องไห้ได้โกรธได้อะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะตัดสมมุติว่ามีอะไรรอบข้างอยู่คือตัดทิ้งได้เลยสามารถอยู่กับกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้
อ่า อ่า ที่ผ่านมาเข้ากองนี่ได้ได้มีการเรียนการแสดงอะไรยังไงไหม
จริงๆเคยเรียนเคยเรียนเดินมาตอนสมัยตั้งแต่น่าจะห้าหกปีที่แล้วครับ
เออ
ซึ่งนานมากแล้วตอนนี้ก็
เออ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 
เอ่อทักษะอาจจะที่นู่นอาจจะไม่อยู่แล้วจริงๆควรจะพัฒนาเพิ่ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
<laughs> เออ
นอกนั้นไม่มีอะไรเลยฮะเป็นประสบการณ์ที่แบบสั่งสมมาล้วน
อืม อืมอืมแล้วความมั่นใจเรื่องอ่าใส่ชุดว่ายน้ำเพราะเดี๋ยวเห็นเมื่อกี้บอกว่าจะมีอีกหลายอีเวนท์ที่เกี่ยวกับเรื่องต้องใส่ชุดว่ายน้ำไปเล่นสงกรานต์ไปอะไรเงี้ยมั่นใจ
ๆก็
เกินร้อย
พูดจริงๆก็คือไม่เคยไม่เคยเป็นกังวลเลยฮะ
อ่านั่นไงนั่นไงเห็นไหม
ถ้าพูดจริงๆก็ไม่เคยกังวลเรื่องนี้เลยเพราะว่า
เออ
จริงๆก็ เอ่อออกกำลังกายมาตั้งแต่ ช่วงยี่สิบต้นๆแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็
อืมหืม
คือเรารู้สึกว่าเราก็ชอบโชว์หุ่นอยู่แล้ว <laughs> ไปไหนมาไหนเราก็อยากโชว์อยู่แล้ว
อ๋อ <laughs> ปกติปกติทำทำอะไรอยู่ที่ไหนนะ
เอ่อปกติผมเป็น Membership Consultant ของฟิตเนสนะฮะผมอยู่
อ๋ออ๋อ
ใช่อยู่ที่แถวๆเอ่อพระรามสาม
อืมอืมอืม อ๋อ ก็เกี่ยวก็โอ้ก็ผู้เชี่ยวชาญต้องต้องเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำหุ่น
ก็ไม่ขนาดนั้นครับส่วนใหญ่เขาดูแลเรื่องเอกสารหลังบ้าน
นะ อ่าเอาเหรอ <laughs> ไม่แต่ว่าเราก็คือความคุ้นเคยเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับการประกวด The Knot คราวนี้
ได้ครับขอบคุณ
นะครับสุดท้ายฝากฝากช่องทาง ไอ จี Facebook TikTok ให้
อ่า
คนที่ติดตาม
ได้ครับผมสุดท้ายนะครับอย่าลืมติดตามก่อนอื่นนะครับติดตาม The Knot นะครับผม TKS ศูนย์
อืมอ่า
เก้า จิรณัฐวิมานไพจิตรซิลเวอร์นะครับอ่าอันนี้ติดตามให้ก่อนแล้วก็นอกจากนั้นนะครับช่องทางอื่นๆก็จะมีเรื่องของ Facebook นะครับจะเป็น กรพิสิทธิ์วิมานไพจิตรนะครับพอดีเป็นชื่อเก่า Facebook ไม่ให้เปลี่ยนแล้ว
ครับ
K O R N P I S I T แล้วก็นามสกุลนะครับเว้นวรรคไป W I M A N P I J I T นะครับส่วน ถ้าเป็นตัวของ ไอ จี เนี่ยจะง่ายหน่อยก็คือ silver underscore servil นะครับ
อ่า
พิมพ์ silver ขึ้นไปแล้วก็จะเจอเลยฮะ silver underscore servil
โอเค
ง่ายมาก
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับผม
ับขอบคุณทางช่อง Nut BP ด้วยเดี๋ยวไปติดตามครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ